สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอเวลาไม่นานเนาะพาแกะกล่องรีวิวนะคะ โคเอ้ ไนเจลล่า กล่องที่จะมารีวิววันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเดียวกับยานะคะคือเราอยากสวยอยากหน้าใสใช่ไหมคะแต่ว่าเรานอนดึกนะคะแล้วอันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะคะพอนอนดึกเป็นยังไงนะคะผลกระทบที่ตามมาข้างในอ่ะก็คือที่ยาป่วยเนาะด้วยโรคลำไส้อักเสบมันก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพออาหารที่เรากินเข้าไปอ่ะมันก็เลยแบบว่ามีผลกับร่างกายเราอันนี้เป็นส่วนหนึ่งส่วนภายนอกของเราก็คือนี่แหละสิ่งที่มันออกมาจากข้างในอ่ะมันก็คือออกมาที่ผิวพรรณของเราด้วยผิวพรรณหมองคล้ำเป็นสิวนะคะขึ้นมานะคะทั้งสิวเสี้ยนตามจมูกก็ยังมีนะแล้วก็ที่เป็นแบบสิวอักเสบนะคะมีรอยแดงขึ้นมาน่ะเต็มเลยพอสิวอักเสบหายรอยดำก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ผิวแห้งขาดน้ำผิวแห้งมากหน้าลอกนะคะมีเป็นแบบเป็นขุยๆอ่ะไม่รู้ว่าเคยเป็นกันหรือเปล่า เพราะว่าพอช่วงที่สิวอักเสบมันก็คือมีความร้อนหรือว่ามีกำเดานะคะแผนไทยเราก็คือมีกำเดานะคะพอเป็นสิวอะคือเรารักษาก็จริงแต่ว่ามันไม่หายดีอะค่ะ เรารู้ว่าต้องทำยังไงสิวเราถึงจะหายก็คือหมายถึงว่านอนหลับให้เพียงพอใช่ไหมดื่มน้ำให้มากแต่ว่าในเมื่อเราแก้ปัญหานั้นไม่ได้มันก็ต้องหาตัวช่วยใช่ไหมเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสารสกัดนำเข้าจากประเทศเยอรมันนะคะทีนี้ก็จะพาไปแกะกล่องอิงจากหน้าพัสดุเลยนะว่าส่งมาตั้งแต่วันที่ 24 นะคะแล้วก็ ยาได้รับเมื่อวันที่ 26 นะคะอันนี้คือก็รีวิวขนส่งไปด้วยนะอันนี้เขาใช้เป็นไปรษณีย์ไทยนะคะก็ถือว่าเร็วนะใช้เวลา2 วันนะคะเร็วมากเนาะหน้ากล่องพัสดุก็จะมีชื่อแบรนด์ผลิตภัณฑ์แปะมานะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวทีเนี้ยไปดูพร้อมๆกันนะ อันนี้คือกรีดไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้แกะดูข้างในนะแต่ว่าเราอยากตื่นเต้นไปพร้อมๆกับคนดูนะ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะนี่นะ อันนี้คือกรีดไว้นะข้างในแกะมาจะเป็นแบบนี้นะคะในกล่อง นี่นะ สีชมพูหวานแหววนะคะคือเป็นคนชอบสีชมพูนะหน้าตาเราไม่หวานแต่ว่าเราชอบสีชมพูนะ เดี๋ยวดูชอบความมุ้งมิ้งนะคะ นี่นะ ค่ะประมาณนี้นะอันนี้อย่างนี้ดีกว่า ค่ะก็แพ็กเกจมาแบบนี้นะคะดูดีมีชาติตระกูลมากนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาตั้งใจมากนะคะที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ ไปดูไปพร้อมกันนะ แกะแบบงามๆนะเผื่อว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อได้อีกนะเพราะว่ากระดาษเขาสวยมาก อ่ะโอเคจริงๆบอกต้นคลิปว่าขอเวลาไม่นานนะแต่ดูทรงแล้วเหมือนจะนะ <laughs> เหมือนแกะขนมโชว์ประมาณนี้นะ เห็นไหมอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะแพ็กเกจจะมาแบบเนี้ยคือใส่ใจแม้เรื่องข้างในนะไม่ได้มาแบบ bubble แบบเหมือนที่เป็นปกติเนาะถ้าเราส่งของหรือว่าเราสั่งพัสดุมาปกติในกล่องก็จะมาเป็นแบบ bubble ที่เป็นถุงพลาสติกใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือใส่ใจข้างในมาเป็นแบบนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นกระดาษที่เป็นแบบกระดาษเขาเรียกอะไรกระดาษแก้วใช่ไหมอะอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบประมาณเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ คือใส่ใจตั้งแต่ข้างในเลยแล้วก็จะมีตัวนี้มา แล้วก็เนี่ยค่ะมีดอกไม้มาในนี้ด้วยนะเราไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อได้ด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เห็นข้างในแล้วนะ แป๊บนึง นี่ด้วยนะได้นี้มาด้วยนะ ในการ์ดนะคะก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ของเขานะคะนี่นะก็คือเป็น โคเอ้ไนเจล่านะคะก็ thank you นะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ให้โอกาสโคเอ้ไนเจล่าได้ดูแลคุณนะคะผิวที่ดีเริ่มต้นที่ขวดนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะก้อยนะคะลงชื่อนะคะแล้วก็เป็นช่องทางการติดต่อนะคะที่สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะก็จะเป็น LINE แอดแล้วก็มีตัว Facebook นะคะแล้วก็มี IG นะคะเป็นช่องทางเดียวกันนะคะก็ LINE นะคะก็จะเป็นแอดมีตัวแอดนะคะโคเอไนเจล่านะคะแล้วก็เพจนะคะก็โคเอไนเจล่าสกินแคร์แล้วก็มี IG นะคะโคเอไนเจล่าเหมือนกันนะคะ เอาไปถ่ายรูปต่อชิคๆได้ด้วยเจ๋งปะล่ะ เลิศอ่ะ อันนี้คือจะเป็นขนาด 15 ml นะคะกล่องเนี่ยก็จะมีบอกนะคะว่าผลิตมาจากไหนอันนี้คือผลิตที่ในไทยก็จริงนะคะแต่ว่าสารสกัดเนี่ยเป็นสารสกัดที่นำเข้ามาจากประเทศเยอรมันนะคะ ยังไม่ได้ลองใช้ก็มาพาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะอันนี้นะคะแกะของข้างในมาก็จะมีแบบนี้นะก็คือกันแบบว่าขวดล้มข้างในนะคะ อย่างนี้นะ มีตัวกันขวดล้มข้างในนะคะ นี่นะในรูปขวดชานะคะขวดสีชานะคะก็ช่วยเก็บในเรื่องของคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ข้างในอะค่ะไม่ให้มันเสื่อมคุณภาพไว้เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยแดดเมืองไทยอะมันร้อนข้อดีของขวดสีทึบคือมันช่วยเก็บคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะคะที่ตัวขวดเนาะก็จะมีตัวนี้ค่ะมีตัวล็อกอย่างนี้นะคะมีตัวล็อกมาให้สมมุติถ้าเราเอาใส่กระเป๋าเดี๋ยวเราเผลอไปกดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะหกเละเทะอยู่ในกระเป๋านะคะแล้วก็ที่ตัวขวดก็จะมีตัวชื่อผลิตภัณฑ์นั่นแหละเนาะก็คือเป็นส่วนผสมหลักของเขาก็คือตัวไนเจล่านะคะ อันนี้เป็นขนาด 15 มิลลิกรัมข้างใต้ขวดนะคะมีเลขที่ผลิตเดือนที่ผลิตนะคะแล้วก็วันที่หมดอายุนะคะวันที่หมดอายุเนี่ยจะเป็นวันที่2ปี 2022 ก็เท่ากับว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมีอายุได้ 2 ปีนะคะ โอเค 2 ปี 2 ปี 2 ปีนะคะ เดี๋ยวดูข้างกล่องกันไปด้วยนะคะ ก็ข้างกล่องนะคะ ก็จะมีชื่อผลิตภัณฑ์เนาะ แล้วก็จะมีบอกนะคะ มีบอกรายละเอียดครบนะคะ คือว่าผลิตมาจากบริษัทอะไรนะคะ ปริมาณสุทธิ 15 มิลลิลิตรนะคะ มีเลขที่ใบรับรองจดแจ้งนะคะ ข้างนอกก็จะมีวันเดือนปีที่หมดอายุบอกอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีข้างใต้ขวดอีกทีนะคะ ก็ถือว่าโอเค พร้อมมานะคะ เผื่อบางทีเราได้มาแล้วเราก็จะทิ้งกล่องใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเก็บตัวนี้ไว้เผื่อกันลืมนะคะ ตัวนี้มันคือเซรั่มเนาะ ส่วนประกอบเนี่ยเขาจะบอกมาเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เก่งภาษาอังกฤษด้วยสิ เราไปดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันดีกว่า ส่วนประกอบหลักก็คือ ลองก่อน เทสก่อน เดี๋ยวนะ ครั้งแรกของการใช้ก็ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เห็นไหมอ่ะ มันจะเป็นเนื้อเจลใสๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้นะคะ ขอเทส กลิ่นหอม หอมหอมหอม โอเคค่ะ ก็จะมีเป็นแบบเดี๋ยวลองดูนะว่า อันนี้คือยาบีบเยอะไปหน่อย พอนวดไปสักพักนึงอ่ะ มันจะรู้สึกเหมือนคล้ายๆว่าแตกตัวเป็นน้ำอะค่ะ จะเป็นแบบเนี้ย คือแบบทำให้รู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้น เหมือนคล้ายๆไปเติมน้ำให้กับผิวอะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย เนี่ย อันนี้ค่ะ อย่างนี้ หอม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 ค่ะ หอมแบบไม่ได้หอมแบบเวอร์วังอลังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือประมาณว่าเพิ่มความหอมให้กับผิว เห็นไหมคะ คือนวดไปอ่ะ คือความรู้สึกคือมันเข้าผิวนะ แล้วก็ คือมันรู้สึกว่าเหมือนตรงเนี้ยมันชุ่มชื้นขึ้นมาในทันตาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเห็นได้ชัดเลย ขนาดยังไม่ได้ลงที่หน้ายานวดไปตั้งนานแล้วอ่ะ คือมันก็ยังรู้สึกว่าตรงบริเวณที่ทานอ่ะ คือผิวมันดูชุ่มชื้นขึ้นมาในทันทีเลยอะค่ะ อันนี้คือแกะกล่องจริงๆนะ เนี่ย จริงๆ แล้วก็หอมอ่อนๆ หอมไม่มากนะคะ อันนี้ให้ดูนะ ให้ดูสองข้างนะ เปรียบเทียบกัน อย่างเงี้ย คือรู้สึกไหมอ่ะ คือไม่รู้ดิ แต่ว่ายารู้สึกเองว่าข้างเนี้ย ข้างที่ลงไปอ่ะ รู้สึกว่ามันดูชุ่มชื้นขึ้นมาในทันที เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราทาน้ำลงไปที่ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราไปล้างมือมา คล้ายๆอย่างเงี้ย เนี่ย มันได้ความรู้สึกนะ รู้สึกไหมว่ามันแตกต่าง อย่างเงี้ย กับข้างนี้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะ เมื่อกี้เทสแล้วนะ ก็แตะ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 5 จุด อันนี้อ่ะก็ว่าไปนะคะ แก้ม 2 จุดก็ได้นะคะ ถุงใต้ตรงแถวบริเวณใต้ตาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อนะคะผลิตภัณฑ์ยาบอกไปแล้วยังโคเอ้ไนเจล่านะคะ หนึ่งตัวหลักใช่ไหม Nigella คือเมล็ดเทียนดำใช่ไหมคะอันนี้ส่วนประกอบหลักเลยนะคะเป็นที่มาของชื่อผลิตภัณฑ์เมล็ดเทียนดำก็จะช่วยลดในเรื่องของอักเสบรอยอักเสบนะคะประมาณนี้แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยอันนี้น่าจะตรงจุดกับปัญหาที่ยาเป็นอยู่นะคะ น้ำมัน rosehip oil นะคะคือน้ำมันจากกุหลาบป่ามันก็จะช่วยผิวไม่แห้งชุ่มชื้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเนาะก็ช่วยสร้างเส้นใยคอลลาเจนอะไรเงี้ยให้กับผิว แล้วก็จะมีจากเปลือกส้มเปลือกส้มก็แน่นอนช่วยให้เลือดไหลเวียนดีนะคะช่วยให้หน้าแบบว่ามีสีชมพูนะคะหรือว่าแดงแบบเหมือนแดงและเลือดขึ้นมานิดนึงผิวแลดูแบบเป็นคนสุขภาพดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าเราจะผิวคล้ำหรือว่าผิวขาวจริงๆคือถ้าผิวแก้มมันดูแบบแดงๆและเลือดนิดนึงมันก็จะดูแบบเป็นคนสวยสุขภาพดีอะไรประมาณอย่างนี้นะคะจากข้างใน แล้วก็มีตัว jojoba oil อันนี้ jojoba oil ทุกคนน่าจะรู้จักมันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นคือพูดง่ายๆคือเหมาะกับในเด็กอะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็เหมือนบอบบางสำหรับคนแพ้ง่ายหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ jojoba oil ก็จะเหมาะกับประมาณนั้นนะคะก็จะมีส่วนประกอบของ jojoba oil ด้วย แล้วก็มีเมล็ดแครอทอันนี้เป็นความรู้ใหม่อันนี้คือยายังไม่เคยรู้เลยเมล็ดแครอทก็คือช่วยทำให้แบบว่าผิวแบบดูอ่อนเยาว์ลงนะคะช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่มันเสื่อมสภาพลงอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีเจอราเนียมช่วยลดรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวนะคะอันนี้ก็มีเนาะมีเหมือนกันรอยแผลเป็นเยอะเลยช่วยกระตุ้นนะคะพวกระบบน้ำเหลืองอะไรเงี้ยไปด้วยในตัวแล้วก็เหมือนช่วยฟื้นฟูผิวหน้าขึ้นมา ตัวสุดท้ายอะโลเวล่าอันเนี้ยก็คือว่านหางจระเข้นั่นเองแน่นอนว่าช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะถ้าสรุปจากทั้งหมดอะเท่าที่ดูเนาะวิเคราะห์แบบหมอแผนไทยนิดนึงเนาะแล้วก็จะมาแบบความเป็นหมอแผนไทยของเราถ้าวิเคราะห์ด้านแบบแผนไทยก็คือส่วนประกอบทั้งหมดอะที่เขาเอามาใส่อะคือเขาเน้นในเรื่องของการลดอักเสบช่วยเพิ่มการหมุนเวียนของ ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองที่ใต้ผิวหน้าพูดง่ายๆเหมือนไปกระตุ้นเซลล์ผิวอะค่ะคือมันไม่ใช่เป็นลักษณะของการที่แบบเพราะว่าด้วยความที่เป็นซีรั่มใช่ไหมคะเซรั่มโอเคคือเหมือนให้ซึมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือหมายถึงว่า เหมือนคล้ายๆว่าให้ซึมไปใต้ผิวหนังแล้วไปกระตุ้นให้แบบเลือด ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองบริเวณใบหน้ามันเหมือนคล้ายๆว่าไหลเวียนดีขึ้นมันก็เหมือนคล้ายๆฟื้นฟูจากข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเติมความชุ่มชื้นให้กับข้างในเพราะว่าส่วนประกอบมันมีหลายตัวมากนั่นแหละก็คือเหมือนช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นใช่ไหมก็คือฟื้นฟูจากข้างใต้ผิวอะไรเงี้ยถ้ามันจะดีขึ้นมันก็คือดีมาจากข้างในด้วยอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ดีแค่ข้างหน้าไม่ใช่แค่แป้งที่แบบเราทาข้างหน้าอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้บำรุงอะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือมีตัวเคลือบผิวหมายถึงว่ามีในเรื่องของการแบบเหมือนเคลือบผิวอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปอ่ะแล้วก็อันเนี้ยหลังทาผ่านไปอะค่ะจริงๆนะแปะไปผิวก็คือยังแบบฉ่ำๆรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นอยู่แล้วก็ถ้าเราทา ทาแป้งทับลงไปก็น่าจะโอเคนะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเทียบกันอะความรู้สึก ข้างเนี้ยคือเหงื่อออกแล้วอะแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันแบบแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าข้างเนี้ยข้างที่ทาคือพอแตะไปอะทั้งที่แบบมันร้อนใช่ป่ะเหงื่อออกเนาะแต่ก็คือยังรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นอีกแบบนึงอะมันเย็นสบายอะไรประมาณนี้ค่ะ ผ่านมาก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนแสบผิวอะไรเลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ วิเคราะห์ไปตามที่เห็นเอ้ยไม่ใช่ตามที่เห็น ตามที่เขาบอกมาว่าเขามีอะไรมากไงประมาณนี้ แต่ว่าส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ย เราก็ต้องไปติดตาม นี่นะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ถ้า 1 ขวดอะขวดใหญ่ 30 ml อะค่ะ ก็ประมาณพันต้นๆเอง ถ้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อที่ Line แอดนะคะ โคเอ้ ไนเจล่านะ เพจก็อันเดียวกันนะคะ แล้วก็หรือสามารถไปตามได้ที่เพจสวยครบเครื่องนะคะ ในวัย 40 บวกนะคะอันนี้จะมีข้อมูลเยอะ แล้วก็จะได้เห็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วย เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยสวยดูดีมีคลาสจริง แล้วก็แบบเขาใส่ใจในตัวผลิตภัณฑ์ใส่ใจรายละเอียดดีมากนะคะ ตั้งแต่ แพ็กเกจกันเลยทีเดียวนะคะ ใส่ใจในเรื่องรายละเอียดนะคะ แล้วก็มีการแยกชัดเจนนะคะ ว่าขวด 15 ml เนี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ กล่องก็จะเป็นอีกสีหนึ่งขวด 30 ml นะคะ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อยากสวยดูดีมีสกุลนะคะ สวยเป็นสตรีมีคลาสนะคะ ก็ลองได้นะคะโคเอไนเจล่านะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เพราะว่าถ้าหารกันแล้วอ่ะ ยา อันนี้ยาทำการบ้านมาไว้นะทำการบ้านตั้งแต่ก่อนแกะกล่องนะ แต่แกะกล่องนี่คือแกะกล่องพร้อมกันนะคะ 30 ml ไม่ใช่ตัวนี้นะ จริงถ้าเป็นตัว 30 ml นะคะ กล่องจะเป็นสีเข้มกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ตัวนั้นนะคะก็ราคานะคะ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ 1,289 บาทนะคะ แล้วก็ราคาลดแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้นะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ 1,189 บาทนะคะ ถ้าหารกัน อันนี้คือยายังไม่แน่ใจนะว่าขวดหนึ่งอ่ะมันจะใช้ได้นานแค่ไหน ถ้าหารกัน 30 วัน เอาตีไป 30 วันแล้วกัน 30 ml ใช้วันละ 1 ml เลยอะก็ ตก ml ละ 39.63 สตางค์นะคะ 15 ml คือขวดใหญ่มาก ถ้าเป็นขวด 15 ml ราคา 789 บาท ลดแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่ 687 บาท หารแล้วตกประมาณ 45 บาทค่ะ ml ละ 45 บาท ลองใช้ได้นะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าจริงๆ ขวดที่ยาใช้อะจริงๆ ยาว่านะมัน 15 ml น่าจะใช้ได้นานกว่านั้นนะน่าจะแล้วแต่หน้าของหน้าใครหน้ามันด้วยนะคะ ประมาณนั้นขนาดหน้าแต่ละคนไม่เท่ากัน โอเค ก็วันนี้ต้องขอบคุณ โคเอไนเจล่า ยังไงฝากติดตามนะคะ ฝากติดตามช่องรวมรีวิวนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ช่วยรีวิวอะไรหรืออยากให้รีวิวอะไรนะคะ ก็บอกได้นะคะ ถ้ายาหาได้ยาก็จะหามารีวิวให้นะคะ ประมาณนั้น โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ